Welcome to กรุงเทพมหานคร ชลบุรี อยุธยา ราชบุรี ระยอง ขอนแก่น บุรีรัมย์ อุบลราชธานี เดียว พิจิตร เชียงใหม่ ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี ทรูทั่วไทย ทั่วไทย ทั่วถึงทุกคน สัญญาณอันดับ 1เพื่อชาวทรูและดีแทค